นั่นมาส่งผมทีโอพัตตาโมแมนบ่
อืมที่โอพัตตาอย่างจิตลาพูดลาบคักนี่นะเบิ่งได้มีหัวงูเห่าพร้อมทั้งทึ่งอันเจ้าของเฮาอยากได้คันนี้แหม
คันนี้บ่โอ้ยบ่มีเงินดอกเอาคูโบต้าเนาะ
บ่เอาหนูเซล จี ที อาร์
เออคูโบต้าดีกว่า
หนูเจ้า จี ที อาร์
ถ้าโตเปลี่ยนใจเฮาจะซื้อให้เลยเด้คูโบต้ามื้อนี้
บ่เอาหนูสิเอา จี ที อาร์
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา จี ที อาร์
แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วย
อิดจะเอา จี ที อาร์
แต่เมื่อคืนน่ะแกเกือบตายไปทีหนึ่งแล้วนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิดได้ขับ จี ที อาร์
นี่แม่หนูอยากได้คันนี้แหละลากไปเลยละกันมับ มึงป้าโถมาเลยโว้ยครับแถวนี้ละระวังเลยเด้อตับ
เออบ่เด้อคือต่ำเฮาละเธอโอ๊ย
เอาข้างหลังกันเรา นี่ ขึ้นมาแล้วเออไอ้มองนี่ไม่มองเจิดบ่ไปเลยโอ้โห เอาเออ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 เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา หัวกระครับได้สามเมตรหงายท้องซะแล้ว
lightkira channel สวีดัสสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมแพะเทวดาใน DLC Multiverse of
ไร้สาระใน part ที่สามจ้า นี่จังได้โยกข้อแลบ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 เนี่ย
เหมือนเดิมครับใครที่ติดตามผลงานนี้มานานที่ชอบอยู่แล้วฝากกดไลค์กดรับชมสักหนึ่งครั้งส่วนใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกดูไปก่อนถูกใจตอนไหนค่อยกดไลค์ตอนนั้นไม่เสียเวลาโซเล่เดี๋ยวเราไปจวดกันเลย
เดี๋ยวมาทางนี้โดดมับอ่า เฮ้ยมองนี้มีเทารันนี่ ต้องใส่ต้องไปหาโดไฟมาแล้วแหละหนูขอไฟหน่อยนะอ่า แล้วกันนี่ไฟไว้นี่หวัดดีค่ะขอท่าหน่อยนะโป๊ะไปโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเผาก่อนเผาก่อนไม่สิมอดต้องเผาก่อนเผาก่อนนี่เนี่ยเผาให้เบิดเลยนี่เดี๋ยวติดไฟก่อนติดไฟก่อนไม่สิมอดนี่นี่เออเอาไปน้ำเอาไปน้ำเออนี่นี่เอาไปน้ำเลยนี่นี่มีไฟติดแล้วบ่รับเลยแท้ รับบ่ได้หรอกอ่าเซตโจร ดึง นี่เผาเผาไปเลย อ่าขึ้นทางแท่งบ่ ยื้อขึ้นมาได้บ่ เอ๊ะมันยังขึ้นมาได้วะได้ไหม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 ขึ้นบ่ไอ้ขึ้นได้แล้ว จับจับจับ อ่าตรงนี้มีถ้วยรางวัล มับเงอ มันบอกว่าแถวนี้มีรูปปั้นทอได้นี่ แถวไหนละเอ๊ะไอ้นี่ยังนี่ อ๋อรูปปั้นมองนี้บ่อุ้ย ทรงผมใหม่ทำท่าอะไรดีนะไงท้องอะไรกันนี่ ไงท้องเอ้ยจะเสนี่ขาสีฟ้าเลย มับนี่ <laughs> เป็นได แนนซี่เทพพระเจ้าแห่งการจวดเป็นไดหลัง อุ้ยตอนนั้นมีอีกอันนึงมันว้าไปใส่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ไปเด้อขอเบิ้งนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสิพลาดนี่มองนี่มีเอาทางตันบ่ ปั๊บปั๊บเจ๊เออีเวนต์ใหม่เอา ปัตเทิลเอ๋ป้องกันจากอะไรดิไฮด้าผู้ใดล่ะบัด เออขี่ไก่เดียนเขียว
มาแม่มึงเข้ามาแม่กูท้ามึงหลายพาดแล้วเด้
เออท่านได้พร้อมนะของยังไม่เยอะเลยเฮ้ยไปสู้ได้ยังไงเอ๊ะไปดูนี่ก่อนเผื่อมีของเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยมีระเบิดไปสู้เอ้า สปอร์ล่ะ นี่ติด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  นี่ เอาเด้งกลับบ้านเดี๋ยวเออ หามึงไง มึงก็มาไปติดไฟทั้งบนเผาก่อนนี่เผาซะเลยอ่า ระเบิดมาแล้วพ่อกูแดดแรงก่อนแรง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  มาแล้วมาแล้วจ้ะ เออถือเจ้าของอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่นตลกอีหยังอยู่ด้วยนี่ป้าออกมากูท้าโดนแล้ว
ไม่ได้ตลกระเบิดมาหัวจักเถื่อนี่ได้อาวุธมาหมีเลยนี่มีอาวุธแล้วแง่สีจิ้มตามึงเด้ให้ด่าบะตัวมาพร้อมแล้ว มาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูท้ามึงอยู่มับมึงยะ
มึงมาย่านของมีครบกูเนี่ยบอกนี่เนี่ยมานี่เลย นี่เนี่ยปักไป มาบแล้วลบนี่แล้วก็นี่ต่อยต่อยต่อยเอ๊ะเอาเอ๊ะไอ้ตีบ่เข้าตีบ่เข้าผมมีอาวุธ
เอ้ยมึงถือกูแท้เดี๋ยวนะมันจะบับนี่มึงมึงอย่าเล่นน้ำกูโอ้ยวิ่นหัวมองๆเลยเฮ้ยเด้งเร่งไม่ก่อนอย่าขยับกูตีบ่ถือกอ๋ออยู่ใส่ก็อ๋อทั้งพี่บ่เดี๋ยวเตรียมโตเด้อหมุนแล้วมัน
ง่ายหมุนแล้วมันหมุนแล้วมัน
โอ้ยมึงบอกมันมับทับมันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะนี่เอาตีหน้านี่ไงนี่ไงตีหัวเล่นหัว
เดี๋ยวมึงพ่อกูไม่เร่งก่อนโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ทุบ
ง่ายแล้วหลบกันง่ายมับนี่เดี๋ยวแล้วก็แรงกลับมานี่นี่ตบตบนี่เนี่ยแตกฮ่า
อืมไฮด้าค่าหนึ่งออกสองหูจักบ่นี่เนี่ยจัดการให้ด้าไปเลขหนึ่งมับ
มาแม่มาแม่ งานมาแล้ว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 จังไหนวะ ชิบหายแล้วต้องตีหมุนบอมเอ้ย เราตัดขาเดียวกัน เออเขาตีหัวเนี่ยงามาทุบแล้วลบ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 นี่แล้วก็ตีหัวมันมับมับมับนี่แต่อีกหนึ่งวายไม่ขึ้นมาอีกสองชิบหายแล้วกู
เฮ้ยขามาเลยตัวน้อยๆที่เขาดำ
นี่นี่มันน้อยอย่างไหนนี่นี่นี่เนี่ยรู้จักเทพวะนี่นั่นสี่นั่นนี่เทพเป็นการจวดมาอีกแล้วมาอีกแม่มาอีกแม่มับมับงา แหล่แหล่แหล่ด่าไถเลยว้ายหมุนมาว่า นี่เนี่ยหยุดเลยหยุดหยุดซื้อมานี่นี่เนี่ยเทือหนึ่งเทือหนึ่งมานี่ไม่วับ วับเออเออ นี่เออมาดิมันมาดิมันมาดิมานี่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 นี่นี่มานี่ โอ้โหเต็มเต็มเย้ย เย้ยเย้ยเย้ยนี่นี่แหละนี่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 มันมาหอดเออนี่อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ถึงแล้วโอ้โห นี่ไงนี่ไงมานี่มาดิมาดิมาดิ โธ่นั่งรอเลยนี่มา ฮิมาแม่ <laughs> มาหอดจะแล้วแง่มาหอดจะนี่ขยับไปนี่ตีแม่ตีแม่ตีแม่แง่ถอยไปดิกระถอยแน่มับมับมับแล้วก็นี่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 
เรียบร้อยโอ้ยอ้าวมึงไอ้กูกูสวดเดี๋ยวละหัวไหลหัวอะไรกันไงเออเรียบร้อย
อุ้ย เอ๊ะ คืออย่างนะมีตุ่มคือโอ้โห อุ๊ยได้เขาใหม่ มัน <laughs> คือเขาอะไรอ่ะเอ้ยเขาไม่รักหรือเปล่าเฮ้ยทำไมจะพูดแล้วเจ็บ กดช้าง มันจะทำอะไรได้ก็เซฟเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยอุ๊ย เทพสายฟ้าของแท้ นี่จัดบึ้มเฮ้ย เทพสายฟ้า ป้าเบิ่งก่อนขอรอกันนี่นี่มึงมานี่นี่สอดแมงเลยงังงังงังถือเจ้าของกันนะเด้งไปเลยมึง <laughs> ปุ่มนี้มันคืออะไรกันนะกด กดเอา เออสอดแต่ว่าเอาเหยียบเอานี่ ปุ่มอะไรครับ เอ๊ะ เออ เออเอ๊ะ เทพสุดรหัสผ่านนี่รหัสเนี่ยนี่กอกๆไงรหัสเอานี่เอานี่มีแต่แมวพิมพ์อันนี้แพะพิมพ์อันนี้รหัสแมนบออ่ารหัสประมาณยี่สิบห้าตัวไม่ได้แมนน่าจะเอ๊ะรหัสเจ็ดสิบแปดตัวนี่ ฮะเป็นไงรหัสถูกต้องพร้อมเก่งขนาด
เฮ้ยไผเอิญวะ สายฟ้ามาแล้วนี่
อุ๊ย สายฟ้ากระจายตามจุดต่างๆเย้ยเมฆแข่งสุดนั่นเหรอเอ้ยคืออย่างแถวนี้มันบอกว่ามี เทพเจ้าเหรอซับอากาศอีกแล้ว เอออาวุธมันไม่โหลดหรือยังไงเนี่ย สอดแมงเลยนี่เนี่ยซาจีแมงเลย <laughs> เทพสายฟ้าได้ดินี่นั่นสิเทพสายฟ้าชาร์จบึ๋มบึ๋มเอาบอมีพลังชาร์จก่อนบึ๋มเอา เฮ้ยอันนี้ห้อยผ้าอะไรวะไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงทอ ช็อตเอาไม่ได้ เอ้ยโอ้โหต้องมีไฟ ชิบหายแล้วมีไฟแถวนี้ไหมเนี่ยอุ้ยแถวนี้มีถ้วยรางวัลเอาถ้วยรางวัลก่อน อ๋อนั่นไงไฟโอ้โหสบายเลย อยู่นี่นี่เองมานี่เลย หมับง่าเสร็จเข้าฮู้ดึงนี่พ่นไปก่อนเออตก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 นี่พ่นไปก่อนนี่นี่แล้วก็นี่เผาเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย สุดท้ายนั่นคือคอนนั่นเหรอ เรียบร้อย เสร็จแล้ว มับไป
ยินดีด้วยคุณได้ทอน
กดชาร์จแล้วกดอีกเทือบินได้บ่ชาร์จ เฮ้ยโอ้ ดึกคอนไปได้ดีเด้เบิ้งคว้างไว้นี่คว้างคว้างคว้างไว้นี่โอ้โห โอ้ยตรงนี้มีเด้เมฆดีเด้ เอ๊ะขี่เมฆบ่ เฮ้ย ขี่ ขี่เมฆ ไอ้ตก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 อย่า ขี่เมฆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันกิ้งไปว่าแล้ว เออไปตั้งไหนเดี๋ยวกูเนาะเออเดี๋ยวถ่ายอีกก่อน ขอไปเอาของก่อนจะเข้านี่ไง เอาถ้วยก่อนนี่ไงตรงนี้มีถ้วย <laughs> รถเมฆบอกนี่เบิ่งทานังสกรเป็นไดโอ้ยมาเทแต่โลกกูเนาะ <laughs> นี่ถอยหลังไปจอดจอดจอดแล้วก็พุ่งไปทางนี้นี่ อัพมับค่อยๆไปแล้วค่อยๆไปนะลวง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 เออเออเออมันเอาหามึงไอ้เมฆไหนวะคือว่าบินขึ้นฟ้าเอ้ยติดเอออะ ไม่ใช่ยานพาหนะมันคือภาระแท้ๆนี่เองอ่าตรงนี้มันคืออะไรเดี๋ยวลองดูชิเข้าไปเลยมับนี่เก็บแล้วบ๊อบมับมับต่อมับไปไหนไปไหนอ่ะไปไหนเนี่ยเออเดี๋ยววนไปแล้วไปใส่วะเนี่ยเฮ้ย ขึ้นอ่ะไปใส่ครับ ไปใส่บะฮูดลงพื้นไปแล้วจ้างัก เอาละโนว่ามันฮอดเวลาที่เราจะต้องไปป่องตรงนั้นแล้วล่ะห้าร้อยกว่าเมตรไม่ยากเพราะเรามีเกิบติดปีกยังไงเล่า
บ่ต้องห่วงแน่นสิไว้ใจเฮาได้
ครั้งนี้ฉันขอนำนะ
ข่อยนี่ขาหน้าข้างขวานี่เป็นผู้นำโจรมานำเฮาได้จั่งใด
ข้าว่าพวกเจ้าไม่เหมาะสมกับการนำครั้งนี้ระยะทางมันไกลขอเป็นข้าแล้วกันน่ะ
ข้ายากนอน ขี้เกียจโว้ยบ่ได้หรอกไหนก็บ่ได้
ข้าดีกว่านะ
แต่
ดอกเอ้
ข้าเหมาะสมยิ่งกว่า
ฉันอยาก
ยอย่ามาหาว่าจัง
ท่านอีกนะ
จะไปทาง
สี่เขาก็นำ
ข้าอยู่ข้างหลังข้าสามารถ
นี้
มาแต่โดนแล้ว
control ได้
ไม่
เข้าใจบ่
อย่างดีเลย
ไม่ลองตามใจฉันหน่อยเหรอ
เฮานี่อยู่ขาหน้าเฮาก็ต้องฮอดก่อนเฮาคุมทิศทางได้แหม
ฉันน้อยใจแล้วนะ
โอ้โหมันสามัคคีกันอีกแล้วสามัคคีเถียงกันเนี่ยเลย <laughs> จึงได้ก็ต้องไปมาเตรียมโตไปโดดบินวู้ฮู้ ไปแล้วแล้วเราส่งโตไปไอ้ส่งโตดีๆเดี๋ยวเขาก็ฮอดข้าวเดียวเอ้ยเอ้ยพอไกลพอไกลเกินไปมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่เฮ้ยฮอดฮอดได้นี่โอ้โหมาอย่างไกลช่วยค่อยค่อยค่อยไกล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 ไอ้ คนโทษคนโทษดีแล้วเออเดี๋ยวว่ามับโอเคแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าเศร้าก่อนเศร้าก่อนเอ้ยจอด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  เอ้ยจอดจอด
เฮ้ยมึงก็จอดได้ไหมแต่ว่าฉันจอดแล้วทำไมนายไม่จอดขี้เกียจ
เออเออฮอดฮอดโซลาร์เซลล์โอ้ยแดดเออแดดเผา เอา ก็ยังดีก็ว่าบ่ฮอดวะฮอด ประตูไปไหนกันคะเนี่ยเอาละได้เวลาไปกันแล้วลุย มับ
อืมมาแล้วบ่ท่าโดนแล้วมาบดูเข้าไป
เย้ย ไปไหนครับเนี่ยเย้ยประตูมิติยายข้ามมาแล้ว ไม่ได้เนี่ยบินไปแล้วน้ำเกือบบิน เอ๊ะ เลเวลหนึ่ง lightkira เอฟหยุดใช้เอ๊ะ คืออย่างเออไม่ได้ใส่เกือบเดี๋ยวก่อนไอ้ใส่อย่างอื่นหยุดก่อนเออหยุดหยุด อ๋อใช้ตะเกียง เปลี่ยนเกือบก่อนเออตรงนี้คืออะไรเนี่ยนี่จุดไฟไปก่อนเลยง่ามานี่เลยไปไหนไม่รู้แหละไปแล้วแง่แน่แน่แน่ เอ๊ะคืออะไรเดี๋ยวก้อนอะไรเนี่ย เย้ยเอ๊ะ คืออะไรอ่ะโว้วโว้วนี่อะไรกันเนี่ยนายพนักงานใหม่เหรอ เสียงกันหน้าตามาเข้ากันเนาะพ่อไงเจ้าแม่นค่ะหนูแนนซี่ค่ะพนักงานใหม่ว่าหนวดกูก็ดกแต่น้อง แนนซี่เอ๊ะนี่เจ้าเป็นสตรีอย่างนั้นเหรอข้าไม่รับสตรีมาทำงานเช่นนี้นะ
จริงๆแล้วข้าชื่อแมนจี้นะ
อ่าแล้วไปนี่ต้อนรับเข้าสู่ถ้ำของข้านะ สิ่งเดียวที่เจ้าต้องทำคืออัญมณีที่นี่สำคัญมากๆเอาละเนื่องจากนายเป็นพนักงานใหม่นายต้องเข้าบททดสอบก่อนนายแค่ต้องเริ่มทำลายแร่พวกนี้แล้วก็นำอัญมณีกลับมาที่หุ่นของฉันตรงนี้ถ้านายทำมันเสร็จแล้วนายจะได้รับรางวัลเป็นเครื่องมืออันทรงพลังตราบใดที่นายสัญญาว่านายจะไม่ใช้มันเพื่อเข้าสู่ห้องพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของเราอ๋อ พฤติกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เหรอแร่ใช่ไหมเออโคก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 อ่า เอ้ย นี่ไง มาแล้วเอาจากอันจ้ะ มับได้ไปหนึ่งโอ้อันเดียวก็น่าจะพอปะเนี่ย มาเงียบไปเงียบมาเลยเอาเลยนี่นี่ไปเลย มับอ๋อสามอันเองสีเขียวไปแล้วสีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าสีน้ำเงินนี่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 โคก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 เอ้าคือบ่แตก เอ้าบ่แตก ฮะ ไม่ได้แฮะได้แต่สีเขียวนี่เหรออะไรกันครับเนี่ย เออเลเวลสองโอ้โหเอาอีกดึกไปได้ปะอันนี้ดึกไปแล้วเก็บเอาเด้อ เอ้ยได้ด้วย นี่เดดึกไปเลยนี่ดึกไปเลยอ่า ดึกเอาตัวบาน นี่เอาไปเลยอัญมณีละแร่บ่มับเอาไปอีกอันนี้อันอีกอันนึง โอ้โหเอาอีกเอามีอีกหลายเอาเดี๋ยวไปอีกเอา ห่วยเอาอีกบ่ห่วยเอาหลายเทละบาน โอ้โหไม่เคยพอถ้าจากสั้นแล้วขอขึ้นไปเบิ่งทางนี้ก่อนนะนี่ สงสัยจันเดแถวนี้มีแต่ แร่ให้ขุดอย่างเดียวเลยอุ๊ยอะไรอะ
แร่มองนี้มันน่าสงสัยนะมันคือเป็นเม็ดน้อยๆอยู่ล่องนี่เนาะ
มันเอาได้บ่นี่แร่นี่มับมับมับบ่ได้บ่มับอ๋อนี่ไฟมับบ่ได้
โอ้ยตัวพนักงานไม่บอกเออฝากกันเด้อเขาไปพักก่อน
เอ้าห่วยพักแล้วบ่เอ้าเสียโจแต่บัดนี้เอาเบิดเลยนี่เนี่ยเบิดเลยนี่นี่ให้เบิดเลยนี่นี่นี่อ่า ไอ้ที่ละอันบัดนี้โอ้สสิฮอดสสิครบเอ๊ะมองนี้มีห้องยังนี่มันคือปล่องอะไรนะ เอ๊ะปาดมองนี่มีนักขุดหลายคักแล้วก็อาจสงสัยว่าหน้าตัวละครนี้เป็นคุ้นๆนะครับจริงๆมาจากอีกเกมหนึ่งนะผมจำชื่อเกมไม่ได้ หน้าอย่างนี้เลยเป็นผู้เฒ่าที่เลยแหละเป็นขุดเหมืองแร่คือกัน ในนี้มีอะไรหรือว่าตรงนี้คือที่มันบอกห้องพิธีกรรมอะไรหรือเปล่านะที่บอกว่าอย่าไปยุ่งน่ะห้องนี้มีเอ๊ะอันนี้มีแร่ข้างในนี้เหรอโหมีแต่แร่กับแร่แต่ว่าไม่ใช่ห้องพิธีที่นี่คือแค่ขุดแร่เฉยๆเท่าที่สำรวจก็ไม่มีอะไรนอกจากเป็นเหมืองทั่วไปงั้นก็ต้องไปข้างล่างก็แหละจะได้เสร็จภารกิจนี้สักทีเอาเนี่ยไป เออเอามาอีกให้เวลซิปมายังไงรวดเร็วบอ เอาอย่างนี้เจ้า แลนมือหัวแตกก็ไหนเนี่ย โอ้ยหนัวงาบ่เบิง เลเวลสิบแล้วเรียบร้อยครบเอออ่ะเดี๋ยวเด้อยังมาอีกนี่ โอ้โหโอ้โหเลเวลหกสิบโอ้โห ขุดอย่างยาวทุกคนชิบหายไม่ได้ทำไมแร่มันเยอะจังผมรู้สึกว่าถ้าผมได้อุปกรณ์อย่างอื่นมาช่วยน่าจะไวกว่านี้แต่ตอนนี้ไม่มีนี่ดิ เอาโอ้โห ต้องไปหกสิบจริงเหรอวะเนี่ยเอ้ยกลับก่อนได้ไหม นี่เผาแมงได้เดี๋ยวบอ พังเลยเดี๋ยวบอหุ่นพวกนี้เออพังหุ่นเลยแล้วกันมา เฮ็ดพระมากเลยบ่ดิเออ บ่อยากเฮ็ดเลยบ่ มึงเอ้ยหุ่นนี่เฮ้ยหุ่นไปใกล้ๆได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สงสัย เอาลากหุ่นไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ โอ้โหนี่ไง โอ้โห easy เลย easy แล้วโอเคเอาหุ่นไปได้เอามาน้ำกูเลยมึงเด้อบัดดีแล้วมึงมาเก็บไปหมด โอ้ยพาไปได้ก็ไม่บอก ตีได้ที่สงกระใส มานี่เลยเก็บไปเบิด นี่นี่นี่บ่งากบ่งาก บ่งากนี่แป๊บเดียวไปเวลสิบสี่ สิบห้าแล้วมาเชียไปข้างเทิงมานี่เลย ข้างเทิงนี่เขาก็ตีไปเยอะเหมือนกันนี่ไงตรงนี้ดูดิ มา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 อ่านี่สีม่วงไปเลยนี่ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้เดี๋ยวนะเหมือนจะไปนี่อันสีม่วงจะได้เยอะปะวะ ใช่ไหม มันเนี่ยสามแปดห้าเฮ้ยได้อันละห้าเอ้ยสีม่วงดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยดีดีดีสีม่วงมูลค่าสูงกว่า อ๋อ สียังไม่ดีมีผลเว้ยทุกคน นี่ไปเบิด โอ้โหรวดเร็วจัดนี่แน่ อ่าสุดยอดสวยงามขอในเดินนี่สองก้อนนี่เดิน โอ้โหตัวนี้ลืมล่ำลืมล่ำ อ่าเรียบร้อย
นี่เอาไปเลย
<laughs> ฮ่าเอาไปนะอาวุธของนายเนอะเอ้ยกองปรีดดีมากเจ้าหุ่นขอบคุณหลายๆลงไปก่อนเด้อ โอ้โห มาแล้วไหนคืออะไรเอ้ยเออเออเออโอ้ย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 หามันให้ขาอ่อน งึบ
เฮ้ยที่ขุดเจาะเอาไปเลย
เฮ้ย เอ้ยหมุนติ้วว้า เนี่ยจอนี่บ่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง พังไปแล้วโอ้ ไปข้างในมาเจาะเจาะทางออกป่ะนี่เจาะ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  เออไปเฮ้าเจ้าขวางทางจ้าโมหอดไป ห่วยให้เดี๋ยวหอดอีกโมเฮ้ย โอ้โหลึกแล้วเนี่ยลึกแล้วอ่ะไปไปอีกไปอีกมา เฮ้ย มาถึงห้องพิธีแล้วเหรอคืออะไรกันครับเนี่ยโอ้โอ มีโซ่ปูชาอะไรกันเนี่ย จอดิจอก่อนบ่หัวแหละจอบังก่อนเจาะเลย เจาะเลยเฮ้ยเจาะได้นี่ไงเอาแล้วเจาะ
โอ้ยบางทีมันเป็นไผ่เนี่ยโอ้ยปิวแล้วกู
พนักงานไม่ค่ะงี้พนักงานไม่จ้าขออย่าเจาะเด้อนี่จิ๊ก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 นี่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 เรียบร้อยแล้ว
เอาละเว้ยโง่สวยแล้วเอ้ย
ไปนี่เคลียร์เลยเคลียร์ไปก่อนเลยเจ้าทุ่มเจ้าไปซะนี่แน่ เจาะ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 เอาไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไป มับเอาแล้วเรียบร้อยบึ้มแท้บึ้มแท้นี่สร้างความวุ่นวายนี่ไง เฮ้ย ไปแล้วจะบอกนะว่านี่คือศิลา หินอัญมณีแล้วพูดถึง เฮ้ย อัญมณีสีแดง อ้าย วาร์ปกลับอ่ะเย้ยวาร์ปกลับหมุนมาด้วย <laughs> เจาะมาด้วยเลยเดียมีหนวดมาด้วย <laughs> กลับมาแล้วจ้า เย้ย เรียบร้อย
เอาละได้อันต่อมาแล้ว ทำได้ดีมากเลยสุดยอดสโตนสีแดงใส่มาแล้วมับ เอาละ
สโตนเฮ้ยมีแร่มาเหรอกระจายตามตึกเฮ้ย เอาไปทำอะไรได้ เอ๊ะโอ้โหเอา เออโอ้โหมาลืมล่ำเลยปิดเครื่องก่อน อ๋อมีแร่เต็มเลยหมดเลย เดี๋ยวลองขุดแร่ดูซิได้อะไรเนี่ย เอาไปทำอะไรได้เนี่ยอุ้ยเจอเออเออขุดหมดเลยอ่ะอันนี้แม่มาเนี่ยเออ
เออเออข้าไม่เกี่ยวนะ
เอออ้าวมนุษย์แพะอ้าว เรียบร้อยเลยขอขึ้นไปดูข้างเทิงได้ไหมนะจับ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  อ่าโอเค ได้มาอีกหนึ่งอันอุ้ยตอนนั้นมีหอคอยไปเปิดหอคอยก่อนนะเดี๋ยวมานะ ปิดไปละจ้านี่ไงมาเปิดหอคอยนี่ก่อนนะ ฮะเจอหอคอยตัวนี้เปิดสักทีหนึ่ง
อืมหอคอยอันใหม่ ยินดีต้อนรับนะแนนซี่สู่หมู่บ้านของเฮา หมู่บ้านของแพะยืนสองขา
เฮ้ยป้าตอนนี้เขามายืนสีขาบอกว่าเขาเรียกพัฒนาแล้ว
หอคอยเทวดาเปิดแล้ว
เย้ย ตอนนี้โอ้โห ก็แท็บดูสิฮะเราเหลืออีกสามอันเหรอนะอากาศบนนี้สดชื่นจริงๆเลยนะว่าไหมเมียนจ่าสดชื่นหลายคักสดชื่นคักขนาดข้อหักกันเลย <laughs> เออเอะเอะเอะ เอาไก่พอดถอยเนี่ยคนเล่นถอยหลังเนี่ยจังหน่อยนะข้อที่หักกัน เพิ่งของเนี่ยมีอย่างนี่นี่ นี่เฮ้ยไงนี่เอ้าด็อกเตอร์
เอ้ยกูอยู่ห้องแลบนี่ดีก็ถึงส่งมาดีแล้ว
เรียบร้อยเลยอ่ะ
เอ้ยที่นี่มันเอ๊ะ เขาก็อยู่รางรถไฟเฮ้ยท่าน หัวหน้าครับไปทางไหนต่อเนี่ย
โอ้โหคือกัน ว่านี่โลกที่เท่าไหร่นี่เบิ่งข้อมูลด้วยล่ะข้อมูลของเราลืม
เออรถไฟมาครับท่านรถไฟมาครับเออข้อมูลแล้วป้าเบิบกวาดไปแล้วโอ้ย
ไปแล้ว มับไง <laughs> ขออนุญาตไปเคลียร์โรมันก่อนนะจ๊ะมันยังมีอีกอย่างนี้ไม่ได้เคลียร์เลยไปเบิ่งก่อนจะมาใหม่เงอ มับกลับมาแล้วเออนี่ไง เราติดค้างตรงนี้ไว้คราวที่แล้วรอบนี้ต้องลงไปเอ๊ะเอาที่ไปเจาะได้ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวสิเปลี่ยนอาวุธดีนะไปไม่สนใจไปเลยมับ อุ้ย โอ้ เออ ที่ไหนวะเนี่ยหวัดดีค่ะท่านคือมานั่งอยู่ผู้เดียว
สวัสดี ข้ามีนามว่าคำผาน ข้าเป็นเจ้าของสถิติโลกการกิ้งหินคลอกแคลขึ้นเนินข้าก็บอกหูคือกันว่าทั้งอีกฟากหนึ่งของเทิงเขาน่ะมีอีหยังอยู่เพราะข้าไม่เคยเข็นหอดจักเถื่อเขาว่าโตหน้าสีลองเบิงเด้โตจะได้หูว่ามันยากเพียงใด
นี่นะหินขึ้นพานะที่ยากมองไหนวะภาษาหินซ้ำนี่นี่นี่ลิ้นเลี่ยเลี่ยบ่ได้พร้อมโอ้โขกไปโอ้นี่ไปเลยนี่นี่ ต้องมีหัวคือเฮ้านี่จังของแท้นี่นี่โอ้ยอย่ามองเลยนี่นี่สปินไปละสปินไปละนี่ขึ้นไปเลยขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวมันโอ้มันยากมันเยอะเริ่มยากแล้วเว้ยยากจริงยากจริงยากจริง เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนโอ้ยไม่ได้ง่ายตัวนี้แม่ถ้าฉะนั้นแล้ว อืมเราเป่าฟองใส่นี่ได้ไหมนี่เด็นี่เด็ใส่ฟองเข้าไปอ๋อนี่เด็โอ้ยเรามีฟองอยู่ว้าย easy เลยจ้าบินไปเลยจ้าบินไปเลยเดี๋ยวอย่าฝากกิ้งลงมาไปทั้งหน้าก่อน บอแมนบอแมนไปทั้งหน้าบอแมนไปทั้งหลังไม่ได้ก็ต้องติดตกน้ำเลยนะเว้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ย ต้องรีบรัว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 ฟองต้องเยอะจะได้ไปนานๆเออออกข้างออกข้างเออบอแมนน้ำพุ่นไปจะซื้อบอหินไปได้บ่เนี่ยเบิร์เองก็ได้นะข้างเทิงมีหยังดูด้วยตาเลยว่ามีอะไร เออเออ อ๋อมันคือป่องให้ลงไปนี่บ่โอ้ตี้ว่าตองหินเดี๋ยวบ่ไปเองเลย ดึงพินบอลดึง ดึง <laughs> ไหน หินบะตองเขาลงเองเลยอ๋อเอามาลงให้หม่องนี้บ่ โอ้ลงเดี๋ยวบ่นี่มับ เตะ มันไม่ยังเกิดขึ้นเลย เอขึ้นไปเดี๋ยวนี้เลยเออสีหัวแล้วอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าเบี้ยวอ้ามึงอย่าเบี้ยว ไปเดี๋ยวนี้เออละติดที่ห้องนี้ละ ไป ไปเร็วเร็วเร็วเดีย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 วเอ้ยอย่าลงไปตั้งแต่อย่าอย่าเริ่มใหม่แล้ว อ้าว อ้าวตกไปแล้วเอาลูกใหม่มาหนูว่าต้องใช้ไฟแล้วล่ะจริงๆนี่ บึ้ม บึ้ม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  บึ้ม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 เอาโอ้ยอามือถือคนเลยล่ะลงหนักเออเอาเผาจีเออขอโทษค่ะ เออยิงใส่เลยยิงใส่เลยนี่นี่ฟ้องไปฟ้องไปฟ้องไปแล้วก็โผล่ไปข้างหน้าโผล่ไปข้างหน้าเออนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยเฮ้ยเป็นเป็นไปได้เป็นไปได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบได้แล้วเดี๋ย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 ว นี่แหละโคกนี่แล้วก็ ไปแล้วก็โผล่ไปข้างหน้าเออนั่นแหละไปอีกไปอีกไปอีก เฮ้ยไปแล้วเย้ ไปแล้วเว้ยลูกแรกเย้เรียบร้อย complete ลงแล้วลงแล้วปรอง เฮ้ยตะโพก งา เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีชุด เฮ้ยมันคือชุด อีกอย่างครับเนี่ย แหมเน็ต ยินดีด้วยคุณได้ชุดทีเชิ้ตธรรมดามาใส่แล้วว้ายสีม่วงว้าย เวบ ออกมาเรียบร้อยแง่อ๋อไปชุดเลี่ยมทองมาขายไหนดูดิโอ้โห ขนสีทองเป็นไงส่องสว่างเออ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  อ๋อเอ๊ะ เดี๋ยว God of War ว่าสั้นมาโอ้ยซื้ออย่างนี้บ้างดูล่ะเคโทสคาโทส <laughs> โอ้ยอามึงเอ้ยมาทางคุณก็ว่าอยู่มาถึงที่นี่มันจะไม่มีท่านได้ยังไงใช่ไหม
ไอ้คุ้นหน้าคุ้นตาข้าไหม
คุณขนาดเลยค่ะโอ้ยลองใส่จักเทือกันแบะเฮ้ยสังเกตสังเกตว่ากล้ามเจ้าก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ผมจำไม่ได้เอาจริงกอวผมก็เล่นนะเล่นภาคสองสามมันก็จะไม่ผิดเล่นไม่จบด้วยภาคแรกนรกกับภาคล่าสุดจะไม่ได้เล่นเลยเงี้ยหมองนี้มีซากอารยธรรม ร่องรอยเอ้ยเอาเอ้ยคือเด้งไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้าไปไหนล่ะเออ
โอ้ยพลังดีดพลังดีด
เอา เอา ขอกลับไฟเนี่ย นี่นี่นี่เผาเผาก่อนเผาแล้วก็นี่ไปน้ำนี่ไปน้ำอะไรติดไฟได้เอามาน้ำ บึ้มบึ้มนี่เผาเรียบร้อยแง่ เฮ้ย เศษอะไรหรือรูปวงแหวนอะไรเมื่อกี้ ห้าทับสิบอย่างนั้นเหรออ๋อ very good เอ๊ะ อีหยังนี่ Snake Game เอ๊ะมันเหมือนใน Squid Game น่ะ เอาอันนี้แลนได้อันนี้ห้ามแลนอ้าแม่คักๆเป็นซ่อง แลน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 นี่นิ่งไว้ฮะพอเห็นพอเห็น เอ๊ะเอ๊ะแลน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 เอ๊ะนิ่งไว้เอ๊ะนิ่งนิ่งนิ่งหัวสั่นพอได้บ่เป็นอย่างเนาะหัวสั่นอายุไปแล้วไปแล้ว ว้ายเออคือโดนเสกมีแต่ กระเด็นมาแล้วเอออ่ามึงเอ้ย เออไงเดี๋ยวขยับเออ นี่บินไปเลยบินไปเลยแล้วก็ลง นิ่งไว้เออมันเออแข็งตัวแล้วง่ายเป็นทีเดียว นี่ไปกันนี่ไปกัน เอ้ยเออเอานิ่งเลยได้ไหมกันเออเออเออ ขวากเลยว่า หวัดดีจ้ะเธอสนใจรับจ็อบพิเศษบ่บ่ต้องตอบบังคับมานี่เลยเตรียมโตเตรียมโตเด้อ ไปเลย นี่ เอาตกน้ำแล้วลุกขึ้นมาย่างไปเพื่อนย่างไปย่างไปแม่ ลุกมาก่อนเอาต้มน้ำมาข้อพับแล้วเอ้ยอามึงเฮ้ยมาเกิดประโยชน์ นี่ลงน้ำนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งเออเดี๋ยวมันนิ่งเลยเดี๋ยวมันจ้า <laughs> เราอีกแล้ว กิ่งไปก็ได้เออกิ่งไปก็บ่ได้มานะ เออเอาเสา บินไปเลยฮ่าฮ่าความไวของปีศาจนี่เนี่ยนี่เอาไว้สู้บอกบอกกลัวบินกลับบินกลับดื้อกูดื้อสี่สหายพาเพลินพาไปเนี่ยเร็ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงเขาจะเอาจัดการให้ไปเขา เออโอเคเรารวมพลังกันทั้งสี่ข้างพุ่งไป ส่วนข้า ขี้เกียจมากเลยนะยอมแพ้นะ
ง่ายงี้เร็วเร็ว โอ้ยมาไปใส่เลยไหม เฮ้ยฮอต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  เฮ้ยเรียบร้อยนี่ไงตัวพลังสุดยอดอุ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ มันคือหัวงูกิงกอง เมดูซ่า โอ้โหโอ้โห
เป็นงูจริงด้วย
อ้าวมันขยับได้ด้วย <laughs> ขนลุก เห็นแล้วขนขี้ลุกเลยค่ะโอ้ยหาเลยข้ามีคำถามให้เจ้าตอบถ้าเจ้าตอบผิดเจ้าสิต้องโดนสาปนะสัตว์ชนิดใด มีเสียงดังก้องกังวาน
สัตว์ชนิดใดเสียงดังก้องบ่สิงโต
บ่แมน
แมวน้ำ
กับบ่แมน
ขี้เห็บ
ขี้เห็บบ้านใดมันห้องปานนั่นเดี๋ยวนี้คำตอบที่ถูกต้องคืองู
จะบอกเรางูเห่า
บ่แมนงูกินกอง
เอออ้าวมึงไอ้ก็ไม่ได้กินกองอ้าวมากินกองอะไรหรอก
บ่แม่นกองธรรมดากองสุดพร้อมนะ <laughs> นี่แน่แข็ง
โบะนะ
โอ้ครับใน part นี้ขอจะจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีเด้องูกิงกอง <laughs>